สวัสดีค่ะ นี่เป็นผลงานสักสกินเฮดนะคะ อันนี้ก็คือจัดตรงทรงใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เข้ากรอบหน้าลูกค้าทำให้หน้าผากนะคะ ดูแคบลงนะคะ จัดทรงใหม่ แล้วก็ทำให้ช่วงตรงศีรษะที่หายไปนะคะ ตรงที่มีผิวศีรษะเยอะก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนมีผมสกินเฮดนะคะ ตรงนี้แดงๆไม่ต้องสนใจเนาะ เป็นกรอบที่ตีขึ้นมาเพื่อจะใส่ไรผมนะคะ เข้าไป ดูโอเคเลยค่ะ ลูกค้า เมื่อกี้ดูจากกระจกและลูกค้าก็โอเค ชอบถูกใจอยู่ เพราะว่าลูกค้าก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น ยังไงใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ มาทางทุกช่องทางนะคะ เพจนะคะ สักคิ้วสามมิติ Jeab หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ ส่งภาพส่วนที่จะสักนะคะ มาให้ช่างเจี๊ยบตีราคาก่อนนะคะ ว่าอยากได้ความกว้างอะไรขนาดไหน สักไปถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาคุยกันอีกทีนะคะ สีของเราเป็นสีของอเมริกาค่ะ ช่างเจี๊ยบใจดีมากนะ ติดต่อมากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่ลูกค้าเข้ามาดูใครชอบก็มาเลยเนี่ยค่ะ ดูดีเลยค่ะ เจี๊ยบให้ดูใกล้ๆ สวยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ